สวัสดีครับ ผมไพรเวชสถานสัตว์นะครับ จากสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่องอ่านหนังสือเสียงและบันทึกเสียงแบบพกพา E ห้า นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่นที่มีภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับ ซึ่งทางสหกรณ์เราได้พัฒนาส่วนติดต่อผู้ใช้ภาษาไทยนะครับ แล้วทางผู้ผลิตเครื่อง E ห้า เนี่ยนะครับ เขาก็ได้ใช้เสียงสังเคราะห์ภาษาไทยของ Nuance นะครับ ซึ่งก็หลายๆท่านคงจะรู้จักกันดีสำหรับ Nuance นะครับ ผู้ที่ผลิตระบบสังเคราะห์เสียงภาษาไทยให้ใช้กับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ และรวมถึงล่าสุดนี้นะครับ ก็ได้มีการร่วมกับผู้ผลิตเครื่อง E ห้า เนี่ยนะครับผลิตนะครับเครื่องอ่านหนังสือเสียงและบันทึกเสียงแบบพกพาในหลายๆภาษานะครับซึ่งภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะแนะนำให้เรารู้จักกับตัวเครื่อง E ห้า กันก่อนนะครับ เครื่อง E ห้า นะครับก็มีขนาดเท่ากับประมาณเท่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะครับ แนวยาวๆนะครับแล้วก็กว้างไม่มากนักนะครับ มีปุ่มอยู่บริเวณหน้าเครื่องเนี่ยถ้าวางเรียงๆกันเต็มแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีได้ถึงสามปุ่มนะครับเรียงห่างกันนะครับ ได้อย่างชัดเจนเลยเวลาเราจับนี่นะครับเราแยกได้นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำให้พวกเราได้ทราบถึงโครงสร้างนะครับของเครื่องอ่านหนังสือเสียงและบันทึกเสียงแบบพกพานะครับ E ห้า นะครับเริ่มจากด้านบนของเครื่องนะครับ ก็จะเป็นส่วนของไมโครโฟนนะครับ อันนี้ที่นิ้วผมเนี่ยนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับ พร้อมกับอีกใกล้ๆกันนี้อีกส่วนหนึ่งจะเป็นที่ร้อยสายแขวนคอได้นะครับ อันนี้สำหรับแขวนคอได้นะครับ ด้านบนก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนด้านซ้ายของเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบ micro เอส ดี card นะครับ ซึ่งเราจะใช้ micro เอส ดี card อย่างนี้นะครับ เราก็กดออกมา
อาร์มเบียนเรดิโอโอโฟลเดอร์
นะครับกดออกมา เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเครื่องไปก่อนนะครับ เพื่อให้เราได้เข้าใจถึงการทำงานตั้งแต่แรกนะครับ
กำลังปิดเครื่อง ขอบคุณสำหรับการใช้งาน
ปิดเครื่องเขาขอบคุณด้วยนะอ่านี่คือ micro เอส ดี card นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ ในกรณีที่ถ้าเราจะใช้ micro เอส ดี card พอเราใส่ไปแล้วการ์ดก็จะล็อกนะครับช่องช่องเสียบการ์ดนี่เขาก็จะล็อกตัวการ์ดเอาไว้นะครับ ส่วนด้านเมื่อกี้ด้านซ้ายตอนนี้ด้านล่างนะครับ ด้านล่างก็จะมีช่องสำหรับเชื่อมต่อนะครับ ด้านซ้ายสุดจะเป็นหูฟังนะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นช่องที่จะไว้เชื่อมต่อกับสาย ยู เอส บี นะครับ โดยฝั่งนี้จะเป็นฝั่ง micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็ถ้าใช้สาย ยู เอส บี อีกฝั่งก็จะเป็น ยู เอส บี ขนาดใหญ่ที่ไปเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือว่าเชื่อมต่อกับ charger นะครับหรือว่าหัวชาร์จไฟบ้านเนี่ยนะครับ ชาร์จได้นะครับแล้วก็ด้านขวาสุดเนี่ยก็จะเป็น เชื่อมช่องไว้เชื่อมต่อกับไมโครโฟนภายนอกนะครับหรือจะเป็น Line in ก็ได้นะคือหมายถึงว่าเรา ใช้สาย Line in นะครับปล่อยเสียงมาจากมิกเซอร์แล้วก็มาบันทึกด้วยเครื่องนี้ได้นะครับแต่ว่าวิธีการบันทึกต้องไปเซตข้างในอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าช่องที่สำหรับเชื่อมต่อตรงนี้แล้วอย่างไมโครโฟนภายนอกนี้ก็เป็นไมโครโฟนที่ใช้กับคอมพิวเตอร์เราเนี่ยนะครับที่ มี หัวขนาดเล็กนะครับ สามจุดห้า เนี่ยนะครับก็มาเชื่อมต่อกับเครื่องนี้ได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือด้านล่างของเครื่องทีนี้เรามาดู ที่สำคัญเลยนะครับก็คือด้านหน้าของเครื่องนะครับ ด้านหน้าของเครื่องนี้นะครับปุ่มบนซ้ายจะเป็นปุ่ม power นะครับ ปุ่ม power ก็ไว้เปิดเครื่องปิดเครื่องนะครับ แล้วส่วนทางขวานะครับก็จะเป็นปุ่ม record นะครับปุ่ม record ก็คือปุ่มบันทึกนั่นเองนะครับ ถัดลงมานะครับอีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นลูกศรสี่ทิศแล้วก็ปุ่มโอเคนะครับโดยลูกศรก็จะ มีตั้งแต่ลูกศรขึ้นนะครับแล้วก็วนไปทางขวาก็จะเป็นลูกศรขวา นะครับลงมาก็จะเป็นลูกศรลงแล้วก็เป็นลูกศรซ้ายนะครับอันนี้ แล้วตรงกลางก็เป็นปุ่มโอเคอย่างที่บอกนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งจะมีเหลืออยู่อีกแปดปุ่มนะครับแต่ว่าสองปุ่มคู่บนนี่นะครับทางซ้ายจะเป็นปุ่มเมนูนะครับก็เอาไว้เข้าเมนูต่างๆแล้วความสามารถพิเศษของเครื่อง E ห้า นี้ก็คือว่าเขาจะมีเมนูอยู่สองเมนูนะครับเมนูแรกเป็นเมนูหลักของเครื่องส่วนอีกเมนูหนึ่ง ก็เรียกว่าเป็นเมนู File Manager หรือว่าถ้าพูดง่ายๆเหมือนในคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นเหมือน Context Menu ที่เราคลิกขวาอย่างเนี้ยนะครับเขาจะมีเมนูในลักษณะอย่างนี้ด้วย นะครับส่วนด้านขวา ด้านขวาจะเป็นปุ่ม Escape หรือว่าปุ่มที่จะใช้ออกจากเมนูต่างๆนะครับ แล้วอีกหกปุ่มที่เหลือนะครับ ด้านบนนะครับทางซ้ายจะเป็นปุ่มลด volume นะครับลดเสียงนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม Info นะครับเอาไว้รายงานว่าตอนนี้นะครับเราฟังไฟล์อะไรอยู่นะครับเวลาเท่าไหร่แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อย่างนี้นะครับแล้วทางขวาก็จะเป็นปุ่มเพิ่ม volume นะครับเพิ่มเสียงนะครับ ส่วนแถวล่างสุดนะครับด้านซ้ายเป็นปุ่ม Music นะครับ ปุ่ม Music ก็เอาไว้ กดเข้ามาเพื่อที่จะฟังไฟล์เสียงล่าสุดที่เราฟังอยู่นะครับแล้วตรงกลางก็จะเป็นปุ่ม Radio ก็คือปุ่มที่จะไปฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับซึ่งอันนี้ต้องเชื่อมต่อหูฟังด้วยนะครับเขาก็จะใช้หูฟังเราเนี่ยสายหูฟังเนี่ยเป็นเหมือนสายอากาศนะครับด้วยเลยแล้วก็ ปุ่มขวาสุดจะเป็นปุ่ม Bookmark นะครับคือเราทำที่คั่นหนังสือไว้ยังไงเราก็มาหาจากปุ่ม Bookmark ได้รวมถึง เราเคยฟังไฟล์อะไรไว้ที่ไหนนะครับถ้ามีหน่วยความจำที่เก็บไฟล์นั้นอยู่ในเครื่องได้เราก็จะมาค้นหาจาก history ได้นะครับว่าเราเคยฟังไฟล์นี้อยู่นะครับ เอาละนะครับ ผมจะลองเปิด เครื่อง E ห้า นะครับให้พวกเราฟังเสียงกันดูนะครับ นี่นะครับพอกดปุ่ม power ค้างไว้แล้วก็จะมีเสียงดนตรีแล้วเราก็ปล่อยมือนะครับ แล้วรอสักครู่นะครับ
Ambient Radio Work Folder
อ่านะครับก็จะมีเสียงออกมานะครับซึ่งเสียงเนี่ยออกมาจากลำโพงด้านหลังของเครื่องนะครับอันนี้คือพื้นที่ลำโพงนะครับ อันนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าพื้นที่เนี่ยกว้างพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เสียงที่ดังอยู่นะครับอ่ะทีนี้ผมจะลองใช้ให้ฟังคร่าวๆนะครับลองใช้เครื่องให้ฟังกันคร่าวๆ ถ้าเรากดปุ่มเพิ่มหรือลดเสียงนะครับเรากดเพิ่มเสียงนะครับ
ความดัง สิบหก ความดัง สิบหก ความดัง สิบหก
เนี่ยนะครับเขาจะบอก อ่าระดับความดังด้วยนะครับซึ่งความดังที่ดังที่สุดที่เครื่องนี้นะครับก็จะเป็นระดับสิบหกนะครับแล้วถ้ากดลูกศรซ้ายอ่าขอโทษนะครับถ้ากดปุ่มเบาเสียงนะครับ
ความดัง สิบห้า ความดัง สิบสี่ ความดัง สิบสาม ความดัง สิบสอง
เนี่ยนะครับก็จะเสียงก็จะเบาลงเรื่อยๆนะครับแต่ในที่นี้ผมขอเปิดเสียงให้ดังนิดนึงนะครับ
ความดังสิบเอ็ด ความ ความความ ความ
เรากดค้างได้นะครับหรือว่ากด
ความดังสิบหก ความดัง สิบห้าความ
กด กดรัวๆได้นะครับ
ความดัง สิบสาม ความดังสิบสี่
กดค้างก็ได้กดรัวก็ได้นะครับ
ความความ ความดัง สิบหก
เอาละนะครับทีนี้พอเราเปิดเข้ามานะครับส่วนที่สำคัญสำคัญในเครื่องนี้นะครับ ก็คือเขาจะมีโครงสร้างการเก็บข้อมูลอยู่ที่สำคัญสำคัญคือสามส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่เรียกว่า Daisy นะครับ Daisy
เพรเซนสหกรณ์ อาร์เดซี่โฟลเดอร์
เราสามารถจะกด ลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงนะครับเพื่อที่จะหา โฟลเดอร์หรือไฟล์ต่างๆได้นะครับใช้ลูกศรขึ้นกับลูกศรลงอย่างเดียวเลยนะครับเวลาเรากดหานะครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อ Daisy นะครับ D A I S Y จะเอาไว้เก็บหนังสือระบบ Daisy นะครับไม่ว่าจะเป็นหนังสือแบบ Full Text หรือว่าจะเป็นแบบ เอ็น ซี ซี ก็ตามนะครับคือหมายความว่ามีเสียงอย่างเดียวหรือมีมีตัวหนังสือด้วยหรือไม่ก็ได้นะครับ เครื่องนี้อ่านได้นะครับ ก็จะเก็บหนังสือ Daisy ไว้ในโฟลเดอร์นี้ แล้วก็อีกโฟลเดอร์หนึ่งคือโฟลเดอร์ชื่อบันทึกนะครับ ชื่อบันทึกก็ไว้เก็บเสียงที่บันทึกด้วยเครื่องนี้นะครับพอเราบันทึกเสียงปุ๊บเขาก็จะไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์บันทึกเลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่สองส่วนที่สามก็คือโฟลเดอร์อื่นๆที่มีอยู่ในเครื่องนี้นะครับอาจจะเป็นโฟลเดอร์ที่เก็บเพลง เอ็ม พี สาม โฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ Word ไฟล์ Text ไฟล์ พี ดี เอฟ อะไรต่างๆนะครับก็ทำได้นะครับ ทีนี้ มาดูคุณสมบัติของเครื่องกันบ้างนะครับอันแรกก็คืออ่านหนังสือเสียงระบบ Daisy นะครับได้แน่ๆนะครับ อันต่อมาก็คือเล่นไฟล์เสียง เอ็ม พี สาม ไฟล์ Wave ไฟล์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ พวกนี้ โอ จี จี อย่างนี้ได้หมดนะครับ ต่อมาก็คือเป็น เครื่องอ่านหนังสือที่อ่านไฟล์ text ต่างๆนะครับตระกูล Office ตระกูล Text พี ดี เอฟ อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าเป็น พี ดี เอฟ เนี่ยต้องเป็น พี ดี เอฟ ที่แปลงมาจากไฟล์เอกสารนะครับไม่ใช่ไฟล์ที่สแกนมานะครับสำหรับ พี ดี เอฟ นะครับหรืออาจจะอ่านไฟล์ EPUB ก็ได้นะครับ คือ EPUB ก็จะเป็นหนังสืออีกรูปแบบหนึ่ง นะครับที่ มีรูปแบบการผลิต ที่สามารถจะผสมนะครับ มีภาพมีข้อความแล้วก็ทำเป็นลิงก์เป็นอะไรได้เหมือนเหมือน พี ดี เอฟ เนี่ยนะครับ แต่ว่า EPUB นี่มันก็จะใหม่กว่านะครับ เครื่องนี้ก็อ่านได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วยังบันทึกเสียงได้นะครับ ฟังวิทยุได้เป็นนาฬิกา บอกเวลาได้นะฮะสมมุติว่าผมจะให้บอกเวลานะครับ
เวลาขณะนี้ สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาที วันอังคารวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสิบหก
นะครับ อันนี้คือบอกเวลา แล้วก็รายงานแบตเตอรี่ก็ได้
แบตเตอรี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าตอนนี้เราอยู่ ที่โฟลเดอร์อะไรแล้วลำดับที่เท่าไหร่ของทั้งหมดเราก็กดฟังได้
หน้าหลัก เดซี่ โฟลเดอร์ รวมทั้งหมด เจ็ด รายการ รายการนี้เป็นลำดับที่สอง
เนี่ยนะครับ เขาก็จะบอกอย่างนี้นะครับ เรากดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงเพื่อจะไล่ไปหา โฟลเดอร์ต่างๆ หรือไฟล์ต่างๆนะครับเมื่อกี้อยู่ที่ Daisy
เอบุ๊กโฟลเดอร์
ตอนนี้อยู่ที่ ebook นะครับ
World Music และ Chill Out Radio โฟลเดอร์
เนี่ยนะครับถ้าตั้งชื่อภาษาอังกฤษเขาก็จะอ่านภาษาอังกฤษให้นะครับ
บันทึก โฟลเดอร์
แล้วก็นี่ชื่อภาษาไทยก็จะอ่านชัดเจนอย่างนี้
E ห้า Manual A P U B สี่ร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าสาม
อันนี้เป็น
กิโลไบต์
อันนี้จะเป็นไฟล์นะครับ เป็นไฟล์ก็จะบอกชื่อแล้วก็บอกขนาดด้วย
เพรเซนสหกรณ์ ห้าสิบแปด เอ็ม พี สาม สามจุดหกแปด เมกะไบต์
อ่าจะบอกอย่างนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปอ่านหนังสือ Daisy ให้พวกเราฟังดู
Ambient Radio Work โฟลเดอร์ Daisy โฟลเดอร์
อ่านะครับ แล้วผมก็กดปุ่มกลางเข้าไปเข้าไป
บิลเก้าคาทามาฮาเซกที่โฟลเดอร์
อ่าผมกดผมอาจจะเลื่อนลูกศรขึ้นบ้างนะครับ
ราชันแห่งท้องทะเล โฟลเดอร์
นี่เป็นชื่อเรื่องถ้าเป็นชื่อเรื่องภาษาไทยเขาก็จะอ่านเลย
D เจ็ดพันหก B หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด บิลเดอะคิงเดมวิดิน โฟลเดอร์
อ่าผมอ่านเรื่องนี้นะครับ ซึ่งผมอาจจะยังไม่รู้หรอกว่ามันคือเรื่องอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อของโฟลเดอร์หนังสือที่เราไปไปคัดลอกมาแล้วมาวางในเครื่องนะครับ อาจจะ ยืมหนังสือมาจากห้องสมุดคนตาบอดและผู้พิการทางสื่อสิ่งพิมพ์แห่งชาติเนี่ยนะครับ แล้วมาเป็นซีดีอย่างเงี้ยเราก็เปิดกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ Copy ทั้งโฟลเดอร์หนังสือนั้นมาเลย มาวางไว้ในใน Drive เวลาเราเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็จะเห็น E ห้า เนี่ยเป็น Drive อันหนึ่งนะครับแล้วก็ Copy มาวางในโฟลเดอร์ที่ชื่อ Daisy นะครับสำหรับหนังสือเสียงระบบ Daisy นะฮะแล้วเราก็มาเลือกเข้ามาอ่าน
อาณาจักรภายใน
พอเราเข้ามาอ่านจากชื่อโฟลเดอร์ที่เราอาจจะไม่รู้ว่าชื่ออะไรหรอกนะครับ เราเข้ามาเนี่ยเขาก็จะอ่านจาก title ของหนังสือเลยนะครับ ชื่ออาณาจักรภายในนะฮะแล้วเราก็กดปุ่มโอเคเข้าไปอีกทีหนึ่ง
อาณาจักรภายใน เขียนโดย มิส เจเนวีฟ คอลฟิลด์ จัดทำเป็นหนังสือเสียงในระบบ
หยุดชั่วคราว
เนี่ยนะครับเราก็จะอ่านนะครับ คราวนี้ ในการอ่านหนังสือ Daisy นะครับ เราก็ สามารถที่จะสำรวจไปยังจุดต่างๆของหนังสือได้นะครับ ถ้าเราดูจากเมนูนะครับ เขาจะมีให้เราสำรวจได้อย่างนี้นะครับ
ระบุเลขหน้า
เนี่ยนะครับ มีระบุเลขหน้า
ระบุลำดับหัวเรื่อง
แล้วก็ลำดับหัวเรื่องนะครับ ก็คือหัวเรื่องเนี่ยมีมีกี่หัวเรื่องเราเราก็กดเลขไปนะครับ หัวเรื่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึงร้อยได้หมดนะครับ
ความเร็วศูนย์
แล้วก็ตั้งความเร็วเสียงได้
ระดับเสียง ศูนย์
ระดับความสูงต่ำของเสียงนะครับได้
ระยะเวลาที่ต้องการข้ามสามสิบ
อ่า
วินาที
แล้วสมมติว่าเราอยากจะข้ามนะครับ ก็สามารถข้ามเป็นระยะเวลาได้ด้วยนะครับ
ระบุเลขหน้า
อ่ากลับมาที่เดิมนะครับ เราก็ออกจากเมนูมา แล้วเราลองฟังดูต่อนะครับ
ซี่ เอ็น ซี ซี Only โดยห้องสมุดคน
หยุดชั่วคราว
ทีนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยนโหมดในการสำรวจนะครับ โดยที่ว่าเปลี่ยนโดยใช้ลูกศรขึ้นหรือลงเหมือนเดิม
วัด ระยะเวลา สามสิบ วินาที
เนี่ยนะครับ เปลี่ยนเป็นวรรคหรือเป็นเฟรสนะครับ แล้วก็ระยะเวลา สามสิบ วินะครับ
หัวเรื่องระดับหนึ่ง
แล้วก็หัวเรื่อง ซึ่งหนังสือ Daisy เนี่ยเขาทำหัวเรื่องไว้อาจจะทำได้สูงสุดถึงเก้าเลเวลเลยทีเดียวนะครับ อ่า อันนี้เราจะสำรวจไปตามหัวเรื่องระดับหนึ่งคือเลเวลหนึ่งนะครับ
วัด
หรือถ้ามีเลเวลสองเขาก็จะมีหัวเรื่องระดับสองระดับสามไปเรื่อยๆ ถ้าหนังสือมีนะครับ แต่ถ้าหนังสือไม่มีเขาก็จะเอาเฉพาะที่หนังสือได้ทำเป็นดัชนีไว้ให้เราว่ามีเฉพาะหัวเรื่องที่เป็นระดับที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาเป็นวรรคหรือ phrase เหมือนเดิมนะครับ
ตาบอดแห่งชาติเมื่อวันที่
ทีนี้ผมจะลอง
สามสิบเอ็ดกรกฎาคม
กดลูกศรซ้ายหรือขวา
หยุดชั่วคราว
นะกดลูกศรซ้ายหรือขวาเพื่อที่จะกระโดดไปตามวรรคต่างๆ
ปกใน อาณาจักรภายใน โดยมูลนิธิอุตภาพคำนำประให้อ่าน
หยุดชั่วคราว
เนี่ยนะครับ แล้วถ้าเกิดเรากดค้างไว้ก็ได้นะครับ
เพราะห้องสมุดได้กรรมการห้องสมุด ในตอนนั้นได้พยายามหาคนจะมาแปล
หยุดชั่วคราว
เนี่ยนะครับ ทีนี้เราเราเราก็คงอยากจะรู้ว่าฟังมาถึงตอนนี้แล้วมันอยู่ตรงไหนนะ
เวลาล่วงมาเกือบสิบปี
เราก็กดปุ่ม info อีกแล้วนะครับ
หยุดชั่วคราว
จนในเดือนตุลา
ชื่อเรื่อง อาณาจักรภายในฟังแล้วหนึ่งนาที ห้าสิบวินาที เวลาทั้งหมด สิบเอ็ดชั่วโมง สิบหกนาที ยี่สิบเอ็ด วินาที ผู้แต่ง เจเนวี คอฟิล เขียน พัชยา กิติขจร แปล สำนักพิมพ์ ห้องสมุดคนตาบอดแห่งชาติ ผู้อ่าน วาสนา กลีบเมฆ เผยแพร่เมื่อ สองห้าห้าหนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์สี่ จุลภาครูปแบบ เดซี่ สองจุดศูนย์สอง
คม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย
หยุดชั่วคราว
นี่คือหนังสือ Daisy นะครับ นี่คือหนังสือ Daisy ซึ่งเราก็สามารถจะฟังได้เป็นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติเราไม่ฟังแล้วนะครับ เราจะออกมาเราก็กดปุ่ม
อาณาจักรภายใน
escape ออกมา
In the Kingdom Within หน้าหลักเดซี่โฟลเดอร์
ออกมาเรื่อยๆนะครับ ออกมาจนถึงหน้าหลักนะครับ คราวนี้ ผมอยากจะให้เราฟังไฟล์ที่เป็นไฟล์ไฟล์ text สักนิดหนึ่งนะครับ
E-book โฟลเดอร์
ผมก็เข้าไปในโฟลเดอร์ชื่อ ebook ซึ่งอันนี้เป็นโฟลเดอร์ที่นอกเหนือจากที่เขาระบุนะครับ ก็คือนอกเหนือจากโฟลเดอร์ Daisy กับบันทึกเนี่ย เราจะสร้างโฟลเดอร์อะไรอย่างอื่นไว้ก็ได้นะฮะ <coughs> แล้วก็แล้วก็เราก็อาจจะเก็บไว้ให้เราได้เข้าใจเองว่าไฟล์ที่เราจะใส่ไว้เนี่ยเป็นประเภทไหนนะฮะ อันนี้เป็น ebook นะฮะ
Climbing the highest mountain A path หนึ่งจุดแปดห้าเมกะไบต์
เนี่ยผมก็มีทั้ง ไฟล์ EPUB นะครับ
นิทาน คนแจวเรือจ้างกับนักศึกษา เอ็ม พี สาม หนึ่งจุดหกแปดเมกะไบต์นิทาน
แล้วก็มี มีนิทานด้วยนะฮะ
คนแจวเรือจ้างกับนักศึกษาดาว สิบสามจุดเจ็ดสามกิโลไบต์
อ่า อันนี้เป็นไฟล์ Word นะครับ เป็นไฟล์ word จุด doc นะครับ ผมจะลองอ่านให้ฟังดูนะฮะ ผมกดโอเคเข้ามา
สิ้นสุดไฟล์แล้ว
จบพอดีนะฮะ เดี๋ยวผมกดเมนูไป
ระบุเลขหน้า
เริ่มต้นนะครับ
ศูนย์ ไปที่หน้าศูนย์
อ่า
คนแจวเรือจ้างกับนักศึกษา มีนักศึกษาผู้คงแก่เรียนคนหนึ่ง ได้ทำการว่าจ้างเรือแจวให้พาข้ามฟาก ในขณะที่ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆดูมืดครึ้ม และลมเริ่มพัดจนน้ำเกิดเป็นระลอกคลื่นเล็กๆ เรือแจวได้แล่นไปอย่างช้าๆจนเมื่อเรือได้เข้าสู่กระแสน้ำอันเชี่ยวกราก อย่างชั่วคราว
เนี่ยนะครับ เเราจะสังเกตว่าเสียงอ่านเนี่ยจะเป็นคนละเสียงกับเมนูนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราสามารถจะตั้งเสียงอ่านให้เป็นอีกเสียงหนึ่งจากเมนูได้นะ เพราะว่าเครื่องนี้เขามีเสียงภาษาไทยมาสองเสียง และเสียงภาษาอังกฤษมาอีกสองเสียงนะครับ ถ้าเราอยากจะอ่านไฟล์เสียงภาษาอังกฤษเราก็ไปตั้งเสียงอ่านให้เป็นเสียงภาษาอังกฤษเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับเมนูอีกนะครับ เมนูก็จะเป็นเสียงภาษาไทยไปอย่างนี้นะ แล้วเครื่องนี้ก็จะบันทึกนะครับการอ่านเนี่ยเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ให้เราฟังได้ด้วย อันนี้ก็เหมาะสำหรับการที่ถ้าเรามีไฟล์ แล้วเราเอามาอ่านด้วยเครื่องนี้เสร็จแล้วอยากจะนำเอาเสียงอ่านเนี่ยไปฟังกับไฟล์อื่นเนี่ยเราก็บันทึกเป็น เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ไปนะฮะ อันนี้ก็ให้พวกเราฟังเบื้องต้นอย่างนี้ก่อนนะครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังบันทึกเสียงได้ด้วยนะ ผมจะลองบันทึกให้ฟังสั้นๆนะครับ ผมก็อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็แค่กดปุ่มบันทึกเสียง อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เสียงก็บันทึกแล้วนะครับ บันทึกแล้วถ้าบันทึกเสร็จเมื่อไหร่เราก็กดปุ่มบันทึกอีกทีได้เลยนะฮะ
หยุดบันทึกแล้ว ริโคสองศูนย์หนึ่งหก หนึ่งหนึ่ง ศูนย์แปดหนึ่ง เอ็ม พี สามหนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่หนึ่งกิโลไบต์
เขาก็ เขาก็จะมาอยู่ที่ในโฟลเดอร์บันทึกนะครับ แล้วก็มาอยู่ที่ไฟล์ที่เราเพิ่งบันทึกไปเนี่ยนะครับ โดยเขาจะตั้งชื่อ Record แล้วก็วันที่ แล้วก็ลำดับที่ของไฟล์ สมมติวันหนึ่งเราบันทึกหลายไฟล์ ก็จะเป็นลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม ไปทีนี้ผมลองฟังดูนะครับ ตอนนี้เสียงก็บันทึกแล้วนะครับ บันทึกแล้ว ถ้าบันทึกเสร็จเมื่อไหร่เราก็กดปุ่มบันทึกอีกทีได้เลยนะฮะ
ริโคสองศูนย์หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง
แต่นี้ นะครับ ก็จะเป็นเสียงบันทึกนะครับที่บันทึกเมื่อกี้
เอ็มพี สาม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสี่หนึ่ง กิโลไบต์
ในการบันทึกเสียงเนี่ยนะครับ เครื่องนี้เขาจะตั้ง การตัดเสียงรบกวนหรือว่า noise cancellation ได้ด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติเรา ไปใช้ในการประชุมแล้วเรามี ไปนั่งอยู่ตรงสมมุติว่าเป็นใต้ตัวแอร์อย่างเงี้ยนะครับ เสียงของแอร์นี่จะดังมากนะฮะ เราก็จะตัดเสียงแอร์เนี่ยออกโดยการทำ noise cancellation ในการตั้งค่าในการบันทึกเสียงนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนบันทึกเสียงเนี่ย เสียงจะเงียบนะครับ เสียงจะเงียบแล้วก็เนื้อเสียงจริงๆที่เราต้องการจะบันทึกเนี่ยอย่างเสียงคนพูดอะไรเงี้ยก็จะไม่ถูกตัดออกไปนะครับ อันนี้เป็นความสามารถเบื้องต้นของเครื่อง E ห้า นะครับ ยังมีความสามารถต่างๆของเครื่อง E ห้า อย่างละเอียดอีกนะครับ ซึ่งผมจะได้นำมาให้ฟังกันใน วิดีโอต่อไปนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องเราปิดได้เลยนะครับ พอฟังอะไรเสร็จแล้วเราก็ปิดได้เลยนะฮะ กดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ
กำลังปิดเครื่อง ขอบคุณสำหรับการใช้งาน
แล้วเขาก็จะพูดอย่างนี้ นะครับ นี่คือการ แนะนำนะครับ เครื่องอ่านหนังสือเสียงและบันทึกเสียงแบบพกพา E ห้า ในเบื้องต้นนะครับ คอยติดตามผลงานต่อไปนะครับ จากสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดครับ วันนี้ผมไพรเวชสถานสัตว์ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ